โอ้โห นี่นะคะยูทูบเบอร์ช่องดังมาจากจำปาดง มาทำอะไรคะคุณแม่
ก็มาขายของเลาะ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 ดู
อืม
นะคะ แบบว่าจะมาเช็คลูกค้า
อืม
เช็คว่าอ่าเขาอยากได้ของเราคือเก่าไหม
อืม
ก็วันนี้ก็ขายไปสิบสามตัวแล้ว
โห
แล้วก็พักไปด้วย ไปหาเพื่อนไปหาอะไรหลายๆอย่างลูกหลานเอออันนี้ก็มากินหน่อไม้แล้วก็จะไปแล้วนี่ค่ะ
มากินหน่อไม้เต็มที่เนาะ ค่ะ ขอให้ขายดิบขายดีนะคะแม่
ก็จะไป
มาดูแลลูกชายด้วยใช่ไหม
สาธุ มาดูแลลูกชายอ่าตอนเย็นนี้ก็จะพาลูกชายไปหาหมอไปคลินิก
ค่ะ อ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวมันร้อน จะได้ขอให้ขายดิบขายดี
จ้า
ไปเลยนะคะ แม่คำสาย โอ้โอ้โอ้ ถนนไม่ดีค่ะเราก็มาทันพอดีนะคะ ส่งของ เดี๋ยวเขากำลังแพ็คให้แบบรวดเร็ว เดี๋ยวเราก็จะไปที่โกลบอลเฮาส์ต่อ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะคะส่งของให้กับคุณลูกค้านะคะเพราะนิ่มก็ไปจ่ายตังค์อยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะที่โกลบอลเฮาส์นะคะ เดี๋ยวดูประตูนะคะ ประตูหรือว่ารั้วหน้าบ้านนะคะ ก็มี เอฟ ซี ก็ทยอยนะสั่งหน่อไม้ของเราเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็รับออเดอร์ไว้อยู่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หานะคะ เดี๋ยววันถัดไปค่อยๆส่งนะคะ เราก็จะวันเว้นวัน ถ้าหาวันต่อวันนี้น่าจะไม่ทันนะคะ ส่วนหน่อไม้หวานนี่ก็คือเพิ่งสับมาวันนี้นะคะ ก็ต้องรออีกสองหรือสามวันถึงจะได้นะคะ หน่อไม้หวาน เพราะว่ามันไม่ได้ออกทุกวัน มันกอมันก็ไม่ได้มีเยอะค่ะ ก็มาถึงโกลบอลเฮาส์แล้วนะคะ นี่ มาถึงพอดีนะคะ เอฟ ซี หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะมาไวไหมนะคะ อันนี้เป็นที่ใส่ตรงไอ้หัวนะคะอันนี้ อืม แต่อันนี้เขาบอกว่าไปใส่ตรงไอ้ที่กำแพงใช่ไหมพ่ออันนี้น่ะ
เออไม่ช่อง
อืมพ่อนิ่มได้อะไรคะ อันนี้สุดคุ้มใช่ไหม ถ้าซื้อแยกชิ้นนี่ก็อันนึงก็สองสามร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี อันนี้จัดชุดพิเศษสามอย่าง คือกรรไกรตัดกิ่งกรรไกรตัดทรงพุ่มแล้วก็กรรไกรตัดกิ่งใหญ่นะคะไปะได้อันนี้แหละนะคะ เพราะว่ามาดูเอ่อรั้วประตูนะคะ ก็หมดแล้วค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอ เดี๋ยวดูให้ช่างอาจจะทำให้เลยก็ได้ค่ะ ซื้อเหล็กไปทำเองนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่งั้นก็ต้องได้รออีกสักหน่อยน้องเขาว่าของยังไม่เข้านะคะตลาดเตางอยซื้อกับข้าวไปกินเย็นนี้กันค่ะ นี่นะคะ มาแวะซื้อร้านไก่กับคุณยายไก่ยายบอกว่าอ่อน <laughs>
เขาจะกินไก่เฮ้ย
เดี๋ยวยายจะตรวจแล้วนี่เนาะว่ามันอ่อน
อ่อนละอ่อน
ถ้ามาแล้วให้ให้ทวงเลยว่าแก่บอก
จ้า
เดี๋ยวเขาเจียมาต้นนึงเด้อ
เออเอามารับรับทุกแล้วเห็นค่ะ
เอาเจ้า
<laughs>
ทุกแล้วคนนี้ที่เอา
เจ้าซิมเบิ้งว่ามัน
เออ
อ่อน
เออ
นี่เห็ดออกบนโต๊ะโอ้ยทำไมออกเยอะจัง
ออกในตะกร้าด้วย
โอ้โหเยอะด้วยเนาะ
เห็ดตะกร้าเห็ดถาด
มันออกดีนะช่วงนี้นะเนาะ
ออกดี
โอ้
มีเห็ดถาดกับไหม
หนุ่มๆ เห็ดอะไรนะ
เห็ดถาดไงอันนี้เห็ดตะกร้า
เห็ดถาดเห็ดตะกร้าเห็ดถาด <laughs> อืมก็เยอะนะนี่เห็ดน่ะ ช่วงนี้เห็ดละโงกไม่ออกเนาะ ก็เลยขายเห็ดถาดเห็ดตะกร้าไปก่อน โอ้ แม่ค้ากับคนสวย
งามงาม
นี่นะคะพ่อนิ่มได้อะไรบ้างแวะตลาด มีหอมนะคะ
ยังบ่พ้น
แล้วก็มีเอ่อ <laughs> ยังไม่พ้นส้มตำใช่ไหมปลาทูสองเข่งนะคะเนี่ย ไปป่นกินกับหน่อไม้ต้มแล้วก็มีไก่นะคะไปต้มยำ ได้แล้วได้กินอาหารแล้วพ่อนิ่มสุดดีใจ
เอา
<laughs> ค่ะมาถึงก็จะลองของใหม่เลยนะคะ
เบิกใหม่
นี่ เบิกใหม่อันเก่าเนี่ยโหต้องได้ใช้หินเจียเจียนะคะ อืม คมอยู่นะพ่อ โอ้
ไม่ได้ตัด
ปกติเฉพาะไออันเดียวนั้นก็เกือบสามร้อยแล้วค่ะเขาก็เลยนี่แหละทำเป็นชุดนะคะจัดชุด นี่ไงนะคะทุกคน อันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะคะเขียวๆอันนี้แล้วก็อันนี้เป็น ตัดกิ่งใหญ่นะคะเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มลองอยู่ เดี๋ยวลอง ตัดกวางก่อนนะคะเนี่ย
เสร็จไวอยู่แล้วแบบ
เสร็จไวใช่ไหม
มันคม
อ๋อ
แป๊บเดียวก็หมด
เออเดี๋ยวให้ลูกชายตัด อืมคมจริงๆเนาะพ่อนี่ เกือบจะได้แล้วนี่ตัดหญ้าตัดอะไรก็ได้แกบอกว่าหนีบหญ้าหนีบอะไรนะ เออได้นี่แหละ เออระวังตัดหางเขาเด้อ เดี๋ยวกวางจะหาง <laughs> ด้วนนะ ตัดสะเพลินมันคมไง เขามีหางอยู่นะ เออถ้าอ้วนๆนะพองๆนี่
อ้าว มาตัดเองป่องๆจ่อยๆเลือกเอาเลย
<laughs>
เลือกเอาเลย
มาเดี๋ยวให้แม่ลองทำดูสิพ่อ ผู้หญิงก็ตัดได้ใช่ไหม
ได้
อืมมันคม มาเดี๋ยวแม่จะลองดูสิ สักหน่อย อืมตัดเพลินละ เออ เออโอเคเลยนะพ่อ คมดีคมดี อย่าเพิ่งหมดคมก็แล้วกัน นี่ อันนี้ต้องเอาต้องใช้บันไดแล้วใช่ไหมพี่ปีนขึ้น
นู่นเดี๋ยวไม่ได้แต่งนานนานแล้ว
ใช่มันยาวอันนี้เอาไปปลูกได้นะนี่ ไอ้ประมาณนี้นะ
เอาไปเสียบเลยเหรอ
ใช่เลือกเอา อืมหลังทำหลังอ้วนๆก่อน นี่ นี่จะได้จะได้เกือบตัวแล้วนี่แป๊บเดียว อืมโอ้โห นี่ นี่ อืม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวจะลองตกแต่งลองดูอยู่
นับอะไรคนละสองตัว
แบ่งกันใช่ไหม
แบ่งกัน
เดี๋ยวมันจะหมดก่อน
เออ
ตัดวันละน้อย โอ้สุดยอดเลย
แต่งพื้นมาก่อนก็ได้
แต่งขาใช่ไหมพี่ แต่งขาก่อน กวางก็มีขานะ เออสวยละ อันนี้มองมาไม่รู้อันไหน ตัวอะไร โอ้ ใบอะไรนี่ ใบบัวบก กินได้แล้วนี่พ่อ เขากินกับป่นกับลาบกับอะไรนี่ เดี๋ยวลองกรรไกรนั้นดูสิ ตัดเลย ลองดูซิมันจะคมเหมือนเขาว่าไหม
โอ้ค่อยๆก็ได้นะ
โอ้โหอันนี้กรรไกรตัดกิ่งใหญ่โอ้สุดคุ้มนะเนี่ย ซื้อเท่าไหร่นะสามอย่างนี่สี่ร้อย
สี่ร้อยเท่าไหร่เก้าเก้าเนี่ยลง
สี่ร้อยกว่า ถ้าเอาอันเดียวนี่ก็คือสามร้อยแล้วเนาะพ่อ
อืม
ก็เลยจัดสุดคุ้มซะ
ว่าจะตัด ถ้าใส่ก็
สามอย่าง โอ้ โอ้คมอีหลี
ซอยๆซอยๆไง
โอ้โห แล้วลองดูอันเล็กละพ่อ เดี๋ยวจะมาลองอันเล็กโอ้ ว้าว ได้ไหม
โอ้ ต้องเอาตัวนั้น
เออถ้าใหญ่มากก็อย่าเอามัน เดี๋ยวมันจะเสียก่อน
ตัดเอาไปเต็ม
เฟื่องฟ้านะคะ มันเป็นหนาม นี่แหละ โอ้ ได้การเลย
หรือว่ามัดลงให้มันเป็นทรงพุ่ม
ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ